ทิศหัวนอนถูกตำรา ทุกวันนี้คนที่สนใจว่าเวลาจะนอน ควรหันหัวไปทิศไหนอย่างไร คงมีน้อยคนมากที่จะคำนึงถึงกันแล้ว เพราะความเชื่อของคนสมัยนี้เปลี่ยนไป แต่ก็ยังมีคนอีกไม่น้อยที่ยังเชื่อว่าการหันหัวนอนให้ถูกทิศ จะส่งผลให้ชีวิต ความเจริญมั่นคงรุ่งเรือง ความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อตัวเขา ในปัจจุบัน และจะส่งผลถึงอนาคตได้ การนอนตามหลักการแพทย์แล้วแนะนำให้นอนวันละแปดชั่วโมง นั่นหมายถึง เวลานอนเป็นหนึ่งในสามของวัน สมมุติถ้าคนเราอายุสามสิบปี เมื่อเอาเวลาที่นอนมารวมๆกันแต่ละวันจะได้ทั้งหมดถึงถึงสิบปี ถ้าคนอายุหกสิบปี คนคนนั้นรวมเวลานอนของเขาแล้วก็จะได้ยี่สิบปีเลยทีเดียว ถ้าการนอนที่ไม่มีคุณภาพหรือสภาพการนอนไม่ดี ย่อมส่งผลต่อชีวิตแน่นอน ในคลิปนี้จะนำเสนอต่อท่านผู้ฟังเกี่ยวกับศาสตร์การนอนให้มีคุณภาพ เรื่องหนึ่งที่จะต้องพิจารณาคือทิศหัวนอน ที่ถูกต้องตามตำราโบราณ ตำราที่จะนำเสนอหรืออ้างอิงต่อไปนี้เป็นตำราล้านนา ซึ่งรจนาหรือสร้างขึ้นในช่วงพ.ศ. สองพัน ถึง สองพันสองร้อย หรือร่วมสมัยกับเมืองเชียงแสน ซึ่งพ่อของข้าพเจ้าได้ไปร่ำเรียนมาและคัดลอก บันทึกขึ้นใหม่เป็นอักษรล้านนาบนกระดาษสาเล่มขนาดใหญ่ของท่านเอง ข้าพเจ้าสนใจใคร่อยากรู้จึงให้พ่ออ่านให้ฟัง เมื่อถึงบทที่สนใจ ก็ขอให้พ่ออธิบายอย่างละเอียด ในตำราเล่มนี้มีเนื้อหาครอบคลุมมากมาย หลายอย่างทั้งเรื่องคาถาอาคม วิธีดูฤกษ์ยาม ดูลักษณะคน ดูลักษณะสัตว์ ดูลักษณะภูมิประเทศ และอื่นๆอีกมากมาย จะเรียกว่าตำราครอบจักรวาลก็ย่อมได้ ด้วยตอนนั้นข้าพเจ้ายังเป็นเด็กเมื่อฟังจากพ่อจึงจดจำได้อย่างแม่นยำ และจะนำมาเล่าให้ท่านฟังในตอนต่อไปนี้ ต่อไปนี้เป็นเนื้อหา จากตำรา เริ่มต้นด้วย กล่าวว่า เมื่อเราหันหัว นอนไปทางทิศตะวันออก จะทำให้เรามีกำลังใจที่กล้าแข็ง ไม่รู้สึกกลัวภยันตรายใดๆมีใจมั่นคงเหนือหมู่มารหรือผู้ที่คิดร้ายต่อเรา ทั้งคนและผี ไม่สามารถ ไม่กล้ามารบกวน ถ้าจะไปต่อสู้กับศัตรูก็ย่อมจะได้ชัยชนะ สมัยก่อนคนที่อยู่ระหว่างเดินทางไปต่างถิ่น ต้องนอนค้างอ้างแรม ตามป่าตามเขา เพื่อทำภารกิจ หรือยิ่งต้องไปสู้รบตบมือด้วยแล้วควรจะใช้เป็นทิศหัวนอนอย่างยิ่งคือทิศตะวันออก ต่อไป ทิศใต้ เมื่อเรานอนหันหัวไปทางทิศใต้จะทำให้เรามีจิตใจมั่นคงสุขสงบเย็น มีสติปัญญาสมบูรณ์ ไม่วิตกกังวลรู้สึกสบายตัว เมื่อนานไปก็จะทำให้มีสุขภาพดีไม่ป่วยไข้ คนทั้งหลายควรนอนหันหัวไปทางทิศใต้โดยถาวรหรือประจำ ต่อไปทิศตะวันตก เมื่อเราหันหัวไปทิศตะวันตกจะทำให้จิตเราไม่สุขสงบเย็น มีความวิตกกังวล รู้สึกไม่สบายตัวเมื่อนานไปจะทำให้เสียสุขภาพและเจ็บป่วยในที่สุด คือทิศตะวันตกนี้จะมีผลตรงกันข้ามกับทิศใต้นั่นเอง ทิศนี้แนะนำให้หลีกเลี่ยง ต่อไปทิศเหนือ เมื่อเราหันหัวนอนไปทิศเหนือเราจะมีจิตใจที่อ่อนแอว้าวุ่น เมื่อจิตอ่อนแอก็จะเป็นจังหวะให้ศัตรูหมู่มารหรือผี ถือโอกาสทำร้ายได้ ทั้งทิศเหนือ ถือว่าเป็นทิศของคนตาย คนล้านนาเวลาจะเผาหรือฝังศพจะหันหัวไปทางทิศเหนือ ดังนั้นต้องเว้นทิศนี้โดยเด็ดขาดไม่ใช้เป็นทิศหัวนอนประจำนอกจากจะจำเป็นจริงๆก็ใช้เป็นทิศหัวนอนชั่วคราวเวลาสั้นๆเท่านั้น นี่คือการกล่าวถึงการหันหัวนอนไปตามทิศต่างๆตามตำราล้านนาโบราณ ได้ฟังแล้วลองพิจารณา ท่านใดที่ยังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีแนวปฏิบัติของตนเองก็สามารถ นำไปยึดถือปฏิบัติได้ ขอสรุปให้ฟังว่าตามตำรานี้ หันหัวนอนไปทิศตะวันออกจะทำให้จิตกล้าแข็งมีพลัง ใครจะทำร้ายได้ยาก ถ้าท่านกำลังต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจการเมือง ก็จงเอาพลังจากทิศตะวันออกไปใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วย หันหัวนอนไปทิศใต้ชีวิตก็จะสงบร่มเย็นราบรื่นไม่มีเหตุเพศภัยใดๆ ดีต่อชีวิต ควรใช้ให้เป็นทิศหัวนอนประจำประจำเช่นที่บ้าน ที่พักอาศัย ซึ่งต้องนอนทุกวัน ส่วนทิศตะวันตกควรหลีกเลี่ยง ถ้าทำได้ ไม่ควรใช้เป็นทิศหัวนอนประจำ ส่วนทิศเหนือนั้นต้องงดอย่างเด็ดขาด ถ้าจำเป็นก็ให้ใช้เป็นทิศหัวนอนชั่วคราวไม่กี่วันเท่านั้น ก็มาถึงสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้แล้วขอให้ท่านผู้ฟังกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้เล่าด้วย ขอบคุณครับ